ผีลูกกอก ลูกกอกถือเป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณอย่างหนึ่ง ลูกกอกมีความใกล้เคียงกับกุมารทอง แต่แตกต่างกันตรงที่ลูกกอกเป็นดวงวิญญาณของเด็กที่ตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ คือเป็นเด็กที่เกิดจากการปฏิสนธิในท้องแม่ตามปกติ แต่ไม่สามารถจะเจริญเติบโตขึ้นได้ คือไม่มีการพัฒนาการตามอายุครรภ์ ส่วนกุมารทองจะเป็นวิญญาณของเด็กในท้องของหญิงที่ตายทั้งกลม จะคลอดเมื่อครบกำหนด หรืออาจคลอดก่อนกำหนด แต่เด็กก็ตายไปตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว ศพเด็กเหล่านี้มีขนาดตัวที่เล็กมาก หรือบางครั้งอาจเป็นแค่ซากของทารกเท่านั้น ที่สำคัญคือศพจะไม่เน่าเปื่อย ทั้งยังคงสภาพ อยู่ได้นานโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆ ในทางไสยศาสตร์มีความเชื่อว่าเด็กที่คลอดออกมาแล้วตายนี้ยังมีวิญญาณอยู่ ศพของทารกจึงไม่เน่าทำให้ลูกกอกนั้นก็ไม่ต้องทำการปลุกเสกใดๆ เพียงนำศพเด็กไปปิดทองใส่พานบูชาเท่านั้น เชื่อกันว่าวิญญาณของลูกกอกจะช่วยนำโชค นำความร่ำรวยมาให้ ทั้งยังช่วยปกป้องเตือนภัย บอกเหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ เพราะวิญญาณเด็กลูกกอกจะคอยช่วยเหลือผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ของตน พ่อแม่ของลูกกอกหากบูชาหรือเลี้ยงลูกกอกแล้วก็ต้องดูแลและคอยให้อาหารหรือเซ่นไหว้อยู่ตลอดเหมือนเป็นลูก ทั้งยังต้องทำพิธีป้องกันดวงวิญญาณลูกกอก เพราะบางครั้งเหล่าพ่อมดหมอผีอาจจะมาขโมยเอาวิญญาณลูกกอกไป นอกจากนี้ลูกกอกอาจไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลูกกอกที่เกิดจากมนุษย์อย่างเดียวเท่านั้น แต่อาจเกิดจากสัตว์ก็ได้เช่นลูกกอกแมว ลูกกอกสุนัข